สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CD-ROM ช่วยสอนการใช้งานโปรแกรม Illustrator CS2 นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมนี้กันก่อน Illustrator เป็นโปรแกรมที่ทำงานด้านกราฟิกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเน้นการสร้างชิ้นงานจากการวาดเป็นหลัก เป็นที่นิยมสำหรับนักออกแบบที่นำไปใช้ในงานด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสิ่งพิมพ์ เว็บเพจ ออกแบบฉลากและผลิตภัณฑ์ หรืองานด้านโฆษณาเป็นต้นนะคะ ต่อไปจะเป็นประเภทของไฟล์กราฟิกที่ใช้ในโปรแกรม Illustrator งานกราฟิกที่ใช้ในคอมพิวเตอร์นะคะ จะถูกแบ่งประเภทไฟล์ภาพ ตามการสร้างเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือภาพแบบที่เรียกว่า Vector Graphics สร้างด้วยส่วนประกอบของเส้นในลักษณะต่างๆ และคุณสมบัติเกี่ยวกับสีของเส้นนั้นๆนะคะ จะสร้างจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ซึ่งภาพประเภทนี้เมื่อมีการขยาย ภาพยังคงมีความละเอียดเท่าเดิม ภาพประเภทที่ 2 นะคะ ได้แก่ภาพที่เรียกว่า Bitmap นะคะ หรือเรียกว่าภาพแบบ Raster ก็ได้ เป็นภาพที่เกิดจากจุดสีที่เรียกว่า Pixel นะคะ ซึ่งเรียงต่อกันเป็นรูปร่างบนพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นตาราง ภาพประเภทนี้เมื่อมีการขยายขนาดของภาพ จะทำให้ภาพไม่คมชัด เอาละค่ะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับโปรแกรม Illustrator กันอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ สำหรับวิธีการใช้งาน ผู้สอนจะขออธิบายในหัวข้อต่อไป